สวัสดีจ้า ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้ครับเป็นคลิปนอกกล้องนะครับ เอาจริงผมก็ไม่ค่อยถนัดถ่ายคลิปนอกกล้องแบบนี้สักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเอาล่ะวันนี้เป็นวันพิเศษนิดนึงนะครับ ก็วันนี้ครับวันที่ผมถ่ายอยู่เป็นวันที่ สิบสี่ กุมภานะครับ ก็เป็นวันวาเลนไทน์พอดีนะ ก็สุขสันต์วันวาเลนไทน์ทุกคนด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนสมหวังกับความรักด้วยนะครับ โอเคครับ ก็เอาล่ะท่านผู้ชมเห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้าผมไหมฮะ นี่ฮะ ถึงแม้ว่าเราจะถ่ายออกกล้องแต่เราก็จะไม่เปิดหน้าอยู่ดีนะ <laughs> นี่ครับท่านผู้ชมเห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้าผมไหมครับ นี่ครับ ภาษาเกาหลีมาเลยฮะ อันนี้คือส่งตรงมาจากเกาหลีเลยนะครับ ส่งตรงมาจากทางทีมงานคุกกี้รันนั่นเองอ่านะครับ ก็เขาเขียนว่ากล่องนี้เนี่ยนะครับ ไอ้กล่องนี้นะ นี่ฮะ เดี๋ยวหมุนให้ดูนี่ครับ ไอ้กล่องนี้นะครับ มันหนักประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโลกรัม เออ หนึ่งจุดแปด กิโลกรัมนะครับ ก็ไม่รู้ว่าในกล่องนี้จะมีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นะ โอเคฮะ เดี๋ยวเรามาแงะกันเลยดีกว่านะครับ เอาจริงคือบ้านผมนี้คือไม่มีคัตเตอร์นะครับนะ หรือผมหาคัตเตอร์ไม่เจอไม่รู้เหมือนกันนะครับ เอากรรไกรมาใช้แทน <laughs> จะเปิดได้ไหมวันนี้นะครับ โอเคฮะ มา เดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนเลื่อนเลื่อนเก้าอี้ก่อน อาจจะมีเสียงเลื่อนเก้าอี้นิดนึงนะครับ โอเคมา อ่า คือผมจะเปิดยังไงดี
อ่าฮะ เอ้ยเอ้ยโอเคอ่ะออกมาแล้วมาแล้วปึ๊บโอเคครับถ้ามีคัตเตอร์ชี้เราน่าจะสบายมากกว่านี้ผมหาไม่เจอไม่มี โอเคฮะมาเรียบร้อยนะครับโอเคอ่ะระหว่างนี้ผมฉีกฉีกอะไรอยู่นะครับเดี๋ยวอ่ะประมาณนี้นะครับตอนนี้กำลังฉีกอยู่นะคือนี่คือผมถ่ายคนเดียวด้วยไงเออก็เลยแบบก็เลยอาจจะลำบากนิดนึง ประมาณนั้นนะโอเคมาเราฉีกก่อนโอเคนะครับอาจจะผมอาจจะ fast forward ตรงนี้ไปนะเพราะว่าเราต้องใช้เวลาในการฉีกโอเค อือฮะ โอเคฮะเอาล่ะฉีกออกไปโอเคเออเรียบร้อยนะครับนะ กล่องเราเขาแพ็คมาอย่างดีนะเราเราฉีกแบบก็จะแววมาก โอ้โหนะครับเราฉีกแบบเละเทะมากต้องบอกเลยว่าไม่มีคัตเตอร์แต่ชีวิตก็จะลำบากอย่างนี้แหละนะครับผมว่าผมต้องหาคัตเตอร์ติดบ้านแล้วนะไม่งั้นแบบลำบากลำบากจริง โอเค โหแน่นหนามากครับแน่นหนาจริง โอเคโอเคอ่าออกแล้วออกแล้ว โอเคโอเค เพื่ออ่าเพื่ออะไรเนี่ยผมทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะในกล้องนะโอเคก็เอาง่ายๆการแกะกล่องแล้วแหละเพราะว่าผมถ่ายคนเดียวไงผมก็เลยเอากล้องขึ้นให้มาดูใกล้ๆนะครับโอเค ปั๊บ
โอเค เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ เรียบร้อย ผมสามารถเปิดกล่องนี้ได้แล้วนะครับ ก็เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในมีอะไรนะ มานะครับ เรามาดูด้านในกันนะว่าจะมีอะไรฮะของจากทีมงานนะครับ ทาดา อะไรเนี่ย เอาออกมาดูนิดนึงชุบโอ้โห หนักอยู่นะเนี่ย โอ้ย ไอ้บ้า ถือกล้องมือเดียวลำบากมาก โอเค ออกมาได้ละ ขยะ อะ <laughs> ไอ้ผ้าเอ้ย โอเค นี่นะครับ นี่ของนี่คือของที่เราได้จากทางทีมงานนะครับ นี่เลย นี่ครับ โอ้ย มีสลักชื่อด้วยนะครับ คุกกี้รัน คิงดอมมันเองนะครับ อ่า ก็น่าจะเป็นอะไรที่มันเกี่ยวกับ คิงดอม นั่นแหละนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในนี้ฮะมันจะคืออะไรนะครับ และก่อนอื่นเลยขออนุญาตตั้งกล้องนะ โอเคฮะ มา เรามาแกะกันดีกว่านะครับ ยุบ โอเค ปั๊บ ปั๊บ นี่ฮะ โอ้ กัน กันกระแทกดีมากอ่ะ โอ้โห โอเค ปั๊บ โอเคครับ นี่ออกมาแล้วฮะ ออกมาแล้วจ้า เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยมีชื่อผมเขียนดูมีชื่อผมเขียนอยู่ด้วยแฮะ LoppyskungTV นะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูแป๊บนึง ขอแกะก่อน อ่า โอเค โอ้ยแกะยาก <laughs> แกะยากจังเลย โอเคมา ออกแล้วออกแล้วออกแล้วเอากรรไกรตัดหน่อยไหมเออจะได้ออก โอเคฮะ นี่ นี่โอเค เออ เราก็มีกรรไกรเราก็ใช้กรรไกรให้เกิดประโยชน์หน่อยสิ เออนะครับ นี่ออกมาแล้วโอ้โห กล่องหนักมากท่านผู้ชมกล่องหนักมากไม่รู้ในนี้มีอะไรบ้างนะครับ นี่ นี่ท่านผู้ชม มีชื่อผมเขียนอยู่ด้วยเนี่ย LoppyskungTV นะครับ เออนะ อุ้ยกล่องก็เป็นกล่องสวยงามนะครับ จะสีดำๆหน่อยนะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็นี่ฮะเขียนเลยนะครับ Cookierun Kingdom นะครับ แล้วก็มีโลโก้นะครับ เป็นมงกุฎแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นอะไรเนี่ย <laughs> อะไรสักอย่างนะน่าจะเป็นเหมือนกับตัวน่าจะเป็นสัตว์อะไรสักอย่างนะครับ ประมาณนี้นะ รอบๆกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่ฮะมีเขียนด้วย Limited Edition นะครับ อืมประมาณนี้เลยนะครับ ด้านหลังมีมีเขียนด้วยฮะ อ่า นี่ อ่า Cookie Run Dev Center นะครับนะ ก็คือบริษัทที่ทำแล้วก็อันนี้ไง The Art of Cookie Run Kingdom นะครับ อ่าแสดงว่ากล่องนี้เนี่ยน่าจะเป็นกล่อง Art Art Book ไหมเออ น่าจะประมาณนี้นะครับ ฝั่งนี้เขาเขียนว่าอะไรเอ่ย Limited Edition เหมือนกันนะครับ โอเคมา เดี๋ยวเราก็จะมา อ่า unbox กล่องนี้กันว่าด้านในมีอะไรบ้างนะครับเอ้ยนี่ชอบมีชื่อล็อบบี้คุงด้วย <laughs> โอเคครับ มาดูกัน let's go โอเคมาเมื่อกี้ผมจัดของอะไรนี้หน่อยนะครับ มาเรามาเริ่ม unbox กันเลยดีกว่าว่าในกล่องนี้มีอะไรนะครับ มาพร้อมนะ ไปทาตาดานตานตานตัดตาดา <laughs> ไอ้บ้า sound effect กับ sound effect กับ <laughs> ไม่ก้อนมากนะครับ นี่ด้านในกล่องนะครับ นี่โอ้เปิดมาก็จะเจอเป็นในนี้เลย อะไรเนี่ย Cookie Run Kingdom นะครับอ่าน่าจะเป็นที่ อันนี้ไว้ทำอะไรเอ่ย น่าจะเป็นเหมือนกับอารมณ์เหมือนกับที่ที่ที่ติดตู้เย็นเลยเดี๋ยวนะผมถ่ายผมผมถ่ายให้มันเห็นดีกว่านี่นี่นี่ อ่านี่ฮะ อันนี้คืออาวุธชิ้นแรกของเรานะ <laughs> เรามาแกะดูกันว่ามันคืออะไรนะครับ ปั๊บ อ๋อ เป็นอย่างนี้ นี่ไงมันแกะออกมาหมุนได้ด้วย เออนะครับ โอเคครับ แล้วมัน มันใช้ไงอ่ะ <laughs> มันคืออะไรเนี่ย อ๋อ นี่ไง มันเขียนอยู่ว่า Cookie Run Kingdom Logo Pin นะครับ อ๋อ เป็นโลโก้นะครับ นี่ เออ Made in China ด้วย <laughs> เนี่ยนะท่านผู้ชมมันเขียนเลย Made in China นี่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  Made in China นะครับ เห็นไหมนะกล้องเห็นไหมนะ นี่ Made in China นะครับ เยี่ยม โอเคฮะ ก็เฮ้ยมีรูปน้องกล้าหาญเราอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ โอเคครับ ก็อันนี้คือของชิ้นแรกของเรานะครับ อ่ะเก็บไปนะครับ มาเรามาดูชิ้นต่อไปกันนะครับ อันนี้คือ อันนี้คืออะไรเอ่ย เหมือนกับเป็นภาพไหม เออเหมือนเป็นภาพอะไรสักอย่างนะครับ เฮ้ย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  เฮ้ยเดนะเท่มากอ่ะ คือภาพมันเท่มากนะผู้ชม คือผมอยากจะให้ท่านผู้ชมดูมากเลย นะ ไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวเราให้ดูกันนะครับเอ้ยเท่อะเฮ้ยอันนี้เท่อันนี้เท่ นี่ท่านผู้ชมดู นี่นี่นี่เดี๋ยวผมไปดูผมไปดู นี่ท่านผู้ชมเห็นนี้ไหม เห็นนี้ไหม เห็นรูปเห็นรูปอันนี้ไหมเดี๋ยวนะแสงมันสะท้อน นี่นี่ตรงนี้นี่ นี่เดี๋ยวผมจะเลื่อนรูปให้ดูนะปั๊บ ปั๊บ นี่มันมีการเปลี่ยนแปลงเว้ยท่านผู้ชม เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเหมือนกับอาณาจักรเราเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ย เออจากเริ่มต้นอ่ะ เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงของปราสาทนะครับ เฮ้ยคือเท่มาก อันนี้คือเท่เท่ชอบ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 โหสุดยอดอ่ะ โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด อันนี้คือสุดยอดครับ อันนี้นี่เต็มสิบนี้ผมผมให้เลยฮะ ผมให้แปดคะแนนเลยนะ คือแบบสุดยอดมากนะครับ แต่ว่าคือ คือมันบางทีมันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ <laughs> ในกล้องอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับนะ เออ โอเค มา ต่อไปครับ ต่อไป ต่อไป นี่เลย นี่เลย อันนี้คือ อันนี้คืออะไรนะท่านผู้ชมนะครับ ใครที่เปิด Kingdom เจอครั้งแรกนี้ก็จะเห็นเหล่าผู้กล้านะ คุกกี้เหล่าผู้กล้าทั้งห้าตัวของเรานะครับ นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาแกะให้ดูกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ อ๋อ นี่เป็นกรอบรูปเหมือนเดิมนะครับ ชึบ นี่นะครับ ใส่กรอบรูปได้เลยนะอันนี้ <laughs> โอเค อ่ะ แกะออกมาปั๊บ นี่ครับ มีด้านหลังเขียนเหมือนเดิมครับว่า Cookierun Kingdom นะครับ โอเคนะครับ เป็นกรอบรูปแบบเมื่อกี้เลยนะครับ สัมผัสแบบเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับ ก็คือนี่ครับ นี่ แต่ว่าอันนี้มีลูกเล่นอะไรไหม ไม่น่ามีนะครับ อันนี้ไม่น่าจะมีลูกเล่นอะไรนะครับ แต่ถ้าเป็นภาษาเมื่อกี้ก็คือเนี่ย มันเป็นแบบเดียวกันเลยนะเนี่ย เนี่ยนะ นี่นี่นี่คือเปรียบเทียบให้ดูนะฮะ นี่คือแบบเดียวกันเลยนะ แต่ว่าภาษามันจะแบบนี่มีลูกเล่นนะครับ เปลี่ยน เปลี่ยนรูป เปลี่ยนภาษาอะไรได้ อันนี้น่าจะไม่มีนะครับ น่า น่าจะให้ดูว่าแบบ เออ แบบ อ่า คุกกี้เหล่าเทพผู้พิทักษ์ทั้งห้าตัวนะครับ ประมาณนี้นะ อ่า นี่ก็เท่เหมือนกันนะครับ โอเคมา ต่อไปคืออะไรเอ่ย อ่า เอ้ย เฮ้ย มี มีบัตรด้วยท่านผู้ชม มันมีบัตรด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ นี่ท่านผู้ชมมันมีบัตรด้วย เฮ้ย นี่ นี่คือบัตรอะไรเอ่ย อ๋อ บัตร Limited Music Box นะครับ แอน สามพัน คริสตัล อ๋อ น่าจะสลับผมนะครับ อันนี้น่าจะเป็นคูปองสลับผม โอเค โอเคครับ ขอบคุณทางทีมงานมากครับ สำหรับสามพันคริสตัลนะครับ โอเคจ้า ขอบคุณมากครับ โอเคฮะ นี่ อุ้ยเขามีจดหมายให้ด้วย อ่ะ มาอ่านกันนะครับ ขอบคุณอาณาจักร Lobster <laughs> นี่ผมตั้งชื่อว่า Lobster ไงในเกม Kingdom เนาะที่ช่วยทำให้เหล่าคุกกี้ได้พบกับผู้เล่นมากมาย เราขอมอบ Story Book นี้เพื่อเป็นการตอบแทนคำขอบคุณจากเหล่าคุกกี้ ขอบคุณสำหรับการสร้างสรรค์คอนเทนต์สนุกๆ และการเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเดินทางไปพบกับ Cookierun Kingdom เราขอฝากอาณาจักรของเหล่าคุกกี้ไว้ในใจคุณต่อไปด้วยจากเหล่าคุกกี้นะครับ นี่มีลายเซ็นด้วยนะ Cookierun Kingdom นะครับเนี่ยสวยงามอร่ามแท้เลยตำลึงมากนะครับ นี่นี่คืออยากจะให้ดูมากนะครับ นี่ฮะมีมีเหมือนผ้าอะไรส่งมาให้ด้วยนะครับผ้าเช็ดตัวไหมอันนี้น่าจะผ้าเช็ดตัวไหมแกะดูแป๊บหนึ่งนะครับปั๊บปั๊บปั๊บมันเป็นลายแบบลายลาย Kingdom เลยนะไอเนี่ยเออนะเออมันเหมือนเป็นผ้าเอ้ยไม่ใช่ผ้าเช็ดตัวสิมันคืออะไรนะไม่ใช่ไม่ใช่มันคืออ๋อมันคือ map ท่านผู้ชมมันคือ map มันคือ map เดี๋ยวผมตั้งแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูชึบนี่มันคือ map มันคือ map Kingdom เลยเนี่ยปั๊บนี่สวยงามมากเนี่ยเขียนเลยอ่ะ World Map นะครับ Cookie Run Kingdom นี่เห็นไหมนะครับตรงนี้เป็นอะไรอ่ะเป็น Sugar Ocean นะครับตรงนี้เป็น Silent Ocean โอ้โห map แบบสุดยอดมากนะครับมีแต่ละเมืองด้วยนะเนี่ยเนี่ยเออเนี่ยตรงนี้คืออะไรสักอย่างนะครับนะประมาณนี้นะครับอันนี้คือ map เป็นแผนที่เลยนะเป็นแผนที่โลกเลยนะครับแผนที่ของโลก Kingdom นะโอ้โหสุดยอดมากอลังมากอลังมากเออนะตอนแรกผมนึกว่าภาพตอนแรกผมนึกว่าผ้าเช็ดตัวนะขอ <laughs> ขอโทษด้วย <laughs> ไอ้ว่ามันมันมันเหมือนผ้าแกตอนแรกเราก็คิดว่าผ้าเช็ดตัวไม่ใช่นะครับโอเคมาเก็บไปครับมาเรามาดูไฮไลท์หลักของเรากันนะครับนี่เลย The Art of Cookie Run Kingdom นั่นเองอ่ะนะครับโอ้โหนี่มาแบบสวยงามมากจริงๆนะเป็นแบบโอ้โหมันอาร์ตบุ๊กหนาเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยหนาโอ้มีอะไรบ้างเนี่ยในนี้เรามาดูกันนะครับอาจจะตั้งกล้องแมวอะไรบ่อยนิดนึงนะเพราะว่าอ่าถ่ายคนเดียวก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะ <laughs> ถ่ายคนเดียวก็จะลำบากลำบากนิดนึงนะครับแล้วผมจะแกะผมจะแกะมันยังไงดีนะอ่าฮะเออผมว่าผมเอากรรไกรมาตัดแป๊บหนึ่ง
เรามีการใช้คุ้มหน่อยนะครับนะเพราะเราไม่มีคัตเตอร์นะฮะชึบโอเคเอาละ
ปั๊บโอเคมาทาดาทาดาทาดานี่ออกมาแล้วนะครับ Art Book Cookie Run Kingdom นะครับมาเปิดดูกันว่ามันมีอะไรบ้างเอ้ยเอ้ยเอ๊ะเป็นอย่างนี้แล้วเหรอเปิดทาดาหน้าแรกนะครับอ๋อที่คั่นอันนี้คือที่คั่นเฮ้ยอันนี้คือรองปกนะเนี่ยอันนี้คือรองปกนะครับแล้วมันถอดออกมาได้เหมือนกับหนังสือทั่วไปอ่ะเออมานั้นที่คั่นหนังสือแหละนี่นะครับดูกันชึบโอ้ยโอ้ยโอ้ยหล่นหล่นหล่นนี่ The First Kitchen นะครับภาษาเกาหลีเต็มหมดเลยฮะอ่านไม่ออกครับอ่านว่าอะไรเนี่ย <laughs> อ่า How did the first cookie come to be? There is a tale as old as the world. The tale of the first kitchen นะครับ เป็นเรื่องของ อ่า เขาเรียกว่าครัว ครัวแรกนะครับ ประมาณนี้นะ อ๋อ ด้านในก็จะมีพวกเนื้อเรื่องต่างๆมากมายเลยนะครับ เนี่ย อืม ตั้งแต่แบบมีส่วนผสมของคุกกี้ด้วยอะไรเงี้ยนะครับ นะ แล้วก็นี่ครับ มีพวกแบบนี่ potion นะครับ นู่นนี่นั่นนะครับ เป็นเรื่องราวของเราคุกกี้นะ อ่า นี่เลยนะครับ นี่เห็นไหม เออ อลังนะ <laughs> เออ ค่อนข้างอลังเลยนะครับ ผมจะตั้งยังไงให้แบบ ให้แบบมุมกล้องมาดีๆดีเลย <laughs> โอเคฮะ อ่า อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน ประมาณนี้แล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเปิดนะฮะ ชึบ อ่า นี่กาหานะครับ อันนี้น่าจะเป็นอะไรอ่ะ อ๋อ อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ นี่ พับ อ่า นะครับ The Art of Cookie Run Kingdom นะครับ เปิดดูต่อฮะ ชึบ อ่า นี่นะครับ โอ้โห โอ้โห นี่ท่านผู้ชมดู มีทั้งหมด มีทั้งหมด สองร้อยสิบ หน้า โอ้ my god นะครับ ถือว่าอยู่ว่ามันหนาๆ เนอะนะครับ นี่มีตั้งแต่ history นะครับ อันนี้คือสารบัญนะ มีตั้งแต่ history ก็คือประวัตินะครับ แล้วก็พวก kingdom อะไรต่างๆ นะครับ ประมาณนั้น อันเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูคร่าวๆว่า เออ แต่ละอย่างมันเป็นยังไงนะครับ นะ เรามาดูเริ่มจาก history ก่อนเลยนะครับ เนี่ย ด้านในก็จะเป็นพวกแบบเนื้อเรื่องอะไรต่างๆมากมายเลยนะครับ นี่ฮะ ก็เขาจะมีเขียนแบบเล่าเรื่องราวต่างๆนานาว่าแบบเออมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับนะ Phoenix of the Gods นะครับ Crumb Crumb Cookie นะครับ ประมาณนี้ Afternoon Tea Set นะครับ อ่า ก็จะมีแบบหลายๆอย่างเลยนะ ประมาณนั้นนะครับ
เออคือสวยงามมากอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของ Ancient Time นะไอ้นี่คือเหมือนกับเป็นสายคุกกี้ Black Magic พวกแบบ magic พวกเวทมนต์ต่างๆนานาก็แบบอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับแล้วก็นี่เป็น Ancient Time นะครับก็จะเหมือนกับว่าเหมือนกับเราคุกกี้วีรบุรุษทั้งห้านะครับเนี่ยมีห้าตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับประมาณนี้เลยนะแล้วก็นี่ครับ Pure Vanilla นะครับนี่คือคุกกี้ Pure Vanilla นะให้ดูอ่าฮะนี่นะ Pure Vanilla คุกกี้นะครับก็เป็นคุกกี้ประมาณนี้นะชึบแล้วเปิดหน้าต่อไปนะครับนี่ก็จะเจอแบบเป็น art อะไรต่างๆนะครับของคุกกี้เพียวคุกกี้ตัวนี้คุกกี้ในตำนานนะครับอ่านี่คือ Vanilla Kingdom นะที่เราแบบเล่นในเรื่องเราเจออะไรอย่างนี้ใช่ไหมเออนะครับประมาณนั้นเลยนะก็มีหลายอย่างมากมายเลยนะครับนะมีคุกกี้แบบเหล่าตำนานด้วยนะครับอันนี้คืออ่าอีกเขาเรียกว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับของคุกกี้เหล่าตำนานนะครับตัวนี้ก็คืออ่า Holy Berry นะครับ Kingdom มีหลายอย่างนะมีหลายอย่างมากนะครับนี่ Golden Cheese Kingdom นะครับอันนี้ก็ไอตัวไต่ๆนะเออน่าใช่นะครับเนี่ยเอ้ยมันเขามีตั้งแต่ตอนล่างเลยนะใช่ไหมเออนะครับเออสุดยอดเลยสุดยอดเลยเออเออดีฮะนี่ได้นี่ได้เอ่อโกโก้ Kingdom นะครับเออหิวเลยนะผมอัดตอนเที่ยงนี่หิวเลยนะโอเคมาชึบโอเคมาเราข้าม history ไปเลยดีกว่านะครับเรามาดูตรงนี้กันเลยนี่ครับ Kingdom นะครับเริ่มตั้งแต่คุกกี้นะครับเขาก็จะมีคุกกี้ให้เราดูว่าเออเนี่ยมีคุกกี้อะไรบ้างประมาณนี้นะครับอ่า cover นู่นนี่นั่นนะครับมีหลายตัวเลยนะก็คือตัวในเกม Kingdom นั่นแหละนะครับนี่ฮะก็มีหมาป่ามีนู่นมีนี่มีนั่นนะครับเยอะแยะมากนะครับนี่ข้าวไรของเรานะครับนะแล้วก็มีนมนี่ฮะมีเห็ดพิษนะครับตัวนี้ในเกมแบบตอนนั้นนี่ผมเปิดเจอบ่อย บ่อยบ่อยบ่อยเกินนะครับแล้วก็มีนี่น้องทับทิมนะครับนี่ตัวนี้เลยตัวเด่นตัวเด่นใน Kingdom เลยนะความมืดเนี่ยนะคือแบบตัวร้ายจริงๆนะตัวนี้นะแต่ Moonlight Moonlight ไม่มานะครับเออเหมือนกับว่าเหมือนกับว่านี่จะมี รูปของพวกอ่าไอ้นี้ด้วยนะครับพวกแบคทีเรียจะเป็น legendary ในเกม Kingdom หรือเปล่าเออมาดูกันนะ Sea Fairy ครับมีน้องแสงจันทร์มีนี่ต้นไม้พันปีนะครับนี่อันนี้คือ Brave อ่า Brave Kingdom นะครับก็นี่เลยประมาณนี้เลยนะครับสวยงามไหมเออน่าสวยงามมากนะครับปึ๊บอ่ามีพวกแบบนี่เหมืองด้วยเหรอ เนี่ย เออนะ
ประมาณนั้นนะครับ มี Daily Life นะครับ ของเหล่าคุกกี้อะไรต่างๆนานานะครับ อันนี้ก็คือรูป อ่า สุ่มกาชา <laughs> สุ่มกาชานะครับ นี่ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้ไหมนะครับนะ อ่า มาเดากันว่ากาชาจะเกลือกันหรือเปล่า <laughs> โอเคนะครับ นี่ Brave Adventure นะครับ โอเค อ่ะ น่าจะไม่มีอะไรละนะครับ อันนี้เนี่ย เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือ Brave Adventure Cookie Adventure อ๋อ World Map นู่นนี่นั่นนะครับ ปั๊บ โอ้ นี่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  โอ้ สวย สวยงามมากอ่ะ ตรงนี้เหมือนกับว่าจะเป็น ถ้าใครจำได้นะ ตรงเนี้ย ถ้าใครจำลอง ลอง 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 ลองจำแมปดูนะ ลอง ลองไปเปรียบเทียบในเกม Kingdom ดูนะ เนี่ย เดี๋ยวผมจะกางให้ดู ปุ๊บ ตรงนี้ใช่ไหม คือจุดเริ่มต้นนะครับ ตอน ตอนเราเล่นด่าน chapter แรกอ่ะ แล้วก็คือตรงนี้คือส่วนของด่าน chapter สองนะครับ เห็นไหม เออ นะ เป็นแบบประมาณนี้เลย อันนี้คืออะไรอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ นี่ผมไม่รู้ว่านี่คืออะไรอ่ะ ไอ้ตรงมุมเนี้ย เราไม่รู้คืออะไรเหมือนกันนะครับ โอเค นี่
นี่โมแบบสวยงามสวยงามหลายที่ได้ตำลึงมากนะครับจะมีพวกแบบแบบแบบย่อยแบบหลายอย่างเลยนะเอาจริงๆนะครับปั๊บ ปั๊บโอเคนี่คือเมืองของทับทิมนะครับแล้วก็หงน้ำตาลของเรานะครับและด่านที่บางส่วนเราผ่านยาก ใน Kingdom นะเซิร์ฟอันนี้คือพวกแบบงาน chapter หลังๆละอ่าอันนี้คือน้องน้องฝ่ามือนะพารา นี่นะครับโอเคนะโอเคครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับอันนี้คือแกล้ง Kingdom นะครับไม่ได้เป็นตามที่เขาออกแบบหรือเปล่าไม่
แน่ใจเหมือนกันนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ หมดกันไปสำหรับ Story Book นะครับสำหรับ Art Book ของ Kingdom นะครับ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบเออรวบรวมเรื่องราวต่างๆของ Kingdom ไว้มากมายเลยนะครับ คือแบบสวยงามมากจริงๆนะครับ ก็โอเคในกล่องคือหมดแค่นี้ละนะครับ ก็นี่นะครับ ก็ต้องขอบคุณทางทีมงานอีกรอบหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะที่ส่งอ่า อาร์ตบุ๊กมาให้ผมได้ อ่าเล่นกันในวันนี้นะครับ ได้มา unbox ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันด้วยนะครับ ขอบคุณทางทีมงานอีกรอบหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ โอเคครับ ก็ เอาล่ะนะครับ เรามาเก็บ เก็บกันดีกว่านะครับ ปั๊บ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเค อ่า เรียบร้อยนะครับ โอเค ก็เอาล่ะเสร็จเรียบร้อยนะครับ เก็บขยะต่อ <laughs> โอเคนะครับ อ่า วันนี้เราเก็บไปก่อนนะครับโอเคนะครับ ส่วนไอ้โค้ดคูปองนี้เดี๋ยวผมไปเติมทีหลังละกันนะ เนี่ยตรงเนี้ยนะครับ นี่มันตรงหัวอยู่นะครับ เห็นเขาบอกมี Limited Music Box นี่นี่ใช่ไหมนะครับ เออ น่าจะเป็นไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ ของ อ่า ใน เป็น น่าจะเป็นแลนด์มาร์คใน Kingdom นะครับ คิดว่าอย่างนั้นนะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ขอบคุณทางทีมงาน มาณที่นี้ด้วยนะที่ส่งพวกของอะไรพวกนี้ต่างๆมาให้ผม unbox แล้วก็มาให้ผมได้เก็บสะสมกันนะครับ แล้วก็ต้องขอโทษด้วยที่ผมตอนแรกผมคิดว่าไอ้นี้เป็นผ้าเช็ดตัวนะ <laughs> ไม่ใช่ ไอ้แผนที่ ไอ้ผ้าเราคิดว่าผ้าเช็ดตัวได้ไงนะโอเค ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นว่านะครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการคลิปต่อไปนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะถึงแม้ว่าอ่าเราจะถ่ายนอกกล้องแต่เราก็ยังไม่เปิดหน้านะครับ โอเค ไว้เจอกันฮะ see ya bye จ้าอู้หูคิงดอมนะครับ บ๊ายบาย